เทียบว่าเขาเนี่ยนอนฟังเพลงตึงวันตึงวัน แล้วเขาก็บอกว่าแต่เขาทำงานนี่เขามีความสุขอะ
เออ
เขา
อืม
แต่อาจารย์ค่ะ
มีความรู้สึกว่าเขามีความสุขกับการทำงานตรงนี้อ่ะ
แอเหมือนกันนะคะพอเริ่มทำกับอาจารย์นี่ก็คิดชุดนี้ขึ้นมาแล้วเอาไปสอนละอ่อนเออเริ่มเห็นแล้วเออละอ่อนทำได้อะมันก็จะมีความรู้สึกว่าเออเอ๊ะแสดงว่าเราได้ในส่วนของการที่ทำให้มันเป็นระบบมากขึ้น
เจ้า
แล้วยิ่งเห็นผลงานละอ่อนแล้วมันดีใจอาจารย์
อืม
อืม
ละอ่อนคิดละครสุขะได้10คนน่ะช่วยกันคิดน่ะ แล้วก็ยกอันหุ่นเนี่ยค่ะ10คนน่ะมันต้องความสามัคคีมุดอยู่พื้นโต๊ะอะนะ
เจ้า เจ้า
เออ
<laughs>
แล้วเขาวางแผนด้วยกันนะแล้วตอนที่เอาแบบสอบถามไปถามนะ คนเหนือเขียนว่า ทะเลาะกันบ่อยแต่ในที่สุดก็สำเร็จเนี่ย
อืม
ละอ่อนเขียนนะคะ
อืม
นี่คือสิ่งที่สะท้อนว่านี่คือเวลาที่เขาทำแล้วเนี่ยนี่คือเขาได้จริงๆอ่ะอาจารย์นั่นน่ะเขาไม่ใช่ได้แบบว่าอันว่าอันอ้าวหัวข้อนี้เธอไปทำมาเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าเขาได้เรียนรู้กันมาเป็นระบบอ่ะ
อืม เจ้า
เนี่ย
อืมเราอาจจะประทับใจเราตลอดเลยนะคะ
ชอบ เออชอบค่ะไอ้ตรงที่แบบสอบถามไปค่ะอาจารย์จะโคตรมาหมดเลย
อืม อืม อืม
ที่อันละอ่อน10คนนี่นะคะ17 คนที่ทำนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
จะเขียนนะเขียนเลยว่าทะเลาะกันบ่อยเพราะว่ามันตั้ง10คนก่อนนะกว่ามันจะออกมาได้อะค่ะ
อืม เจ้า
ค่ะอืม
อืม
แล้ว
กลุ่มนั่น10 คนค่ะ
10คนเพราะว่าอันเขาบอกว่าเขาต้องการใจคนนะ
ค่อนข้างจะแยกเนาะ
อืม
เขาบอกว่าเขาต้องการใจคนนะเพราะว่ามันเป็นหุ่นโฟมอะค่ะ
อ๋อ
หุ่นโฟมและเชิดและ
อืม
เจ้า
ทำเรื่องนี้ค่ะเรื่อง ชาฟ้าทะลายโจรป้องกันไข้หวัดแต่คิดมาเป็นละคร แล้วก็เชิดหุ่นมี3คนที่เป็นคนพากย์แต่แหม7คนที่อยู่พื้นโต๊ะเนี่ยเป็นคนยก ซึ่งที่ผ่านมาเราจะไม่ค่อยเจอไงคะเราจะเจอแค่3คน4คน
อืม เจ้า
อย่างกลุ่มนวดนี่ก็แค่3คนเอาทำเหมือนกบนอกกะลาไปถ่ายมันก็ธรรมดา
อืม
เนาะอันที่คิดเชือกนี่ก็ยังธรรมดาแต่นี้
เจ้า
ละออนคิดขึ้นมาเองเลยครูข้าหนูจะทำละคร หนูจะทำอย่างไรอ้าวหนูต้องว่าต่อเลย แล้วเขาทำได้แล้วเจ้าปาไป โรงเรียนน้อยตัวเนี่ยเจ้า เพราะว่าพอดีเจ้าทำโครงการอนุรักษ์พลังงานเนี่ยเสร็จแล้วทำกิจ
อืม